คนที่เกิดวันที่4นี้เป็นคนที่จริงใจ จะหาใครที่จริงใจเท่ากับคนที่เกิดวันที่4นี้ก็ค่อนข้างจะหาได้ยาก ถ้าคนที่เกิดวันที่4นี้ได้ลองคบหรือชอบใคร ก็จะแสดงความจริงใจด้วยการทำดีกับเขา แต่ถ้าหากได้ลองเกลียดใครแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสแสร้งหรือแกล้งทำเป็นดีต่อหน้าเรา เขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาเกลียดเราจริงๆเป็นคนที่จริงจัง ชอบการทำงาน แบบว่าทำงานหามรุ่มหามค่ำตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ยังสบายสบาย ถ้าได้รับงานที่มอบหมาย ถ้ายังทำไม่เสร็จก็จะทำจนกว่าจะเสร็จ แต่ก็ชอบติดนิสัยที่เอาความจริงจังไปใช้กับเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้าง อาจจะทำให้เพื่อนๆต้องส่ายหน้าไปตามๆกันเลยทีเดียว ในด้านการงาน ดวงคนที่เกิดวันที่4นี้เป็นคนที่ทำงานหนัก แต่ก็ได้รับผลตอบแทนมาอย่างคุ้มค่าด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบนัส เงิน ยศ เพราะเป็นคนที่จริงจังกับงาน จึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย และเพื่อนร่วมงาน และชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานจะให้ทำอะไร ก็ทำให้อย่างเต็มใจ แต่ก็ด้วยความที่เคร่งครัด ในบางทีอาจทำให้บรรยากาศในที่ร่วมงานต้องตึงเครียด เพราะความที่จริงจังเคร่งครัดต่องานที่ได้รับมอบหมายจากเจ้านาย ต้องหัดลดความจริงจังลงบ้างสักนิด แล้วเพื่อนร่วมงานกับงานที่ออกมาก็จะเต็มไปด้วยความสุขกันทุกๆฝ่าย ดวงเรื่องความรักของคนที่เกิดวันที่4นี้ มักจะเจอความรักแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นรักที่ผาดโผนหวือหวา อาจทำให้คนรอบข้างตะลึงในความรักของคนที่เกิดวันที่4นี้ เพราะได้รู้จักเพียงไม่กี่วันก็อยากจะลองคบหาอยู่กับเขา แต่ก็เป็นความรักที่ไม่แน่นอน อาจจะเป็นคนที่เบื่อง่าย วันนี้อาจจะรัก พรุ่งนี้อาจจะเฉยๆ อาจจะเบื่อเขาไปเลยก็ได้ จนบางทีคนรักของคนที่เกิดวันที่4นี้อาจจะปรับตัวในอารมณ์ของคุณแทบไม่ทัน คนที่เกิดวันที่4นี้จึงถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้ เนื่องจากความรักที่รักใครและรักเร็ว แต่ก็เบื่อเร็วเช่นกัน แต่ถ้าวันใดได้เจอความรักที่ตัวเองนั้นตามหามานานแสนนาน ก็จะจริงใจตกลงปลงใจให้ความรักเขาไปแบบสุดตัว โดยไม่หวังสิ่งอะไรตอบแทน ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ กับเช็คอุปนิสัย ดวงการงาน ดวงความรักของคนที่เกิดวันที่4นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อยากให้ท่านใช้สติในการคิดและทำ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ